สวัสดีครับ เรามาเริ่มกันที่ข่าวของเจ้าแบงค์ศุภณัฐเหมือนตาครับ ซึ่งเหมือนกับว่าจะไม่ง่ายอย่างที่คิดอีกแล้วครับ เมื่อช่วง pre-season ที่ผ่านมานะครับ แม้ว่าจะทำผลงานได้ดีขนาดไหน และนั่นก็ทำให้เขาได้ลงสนามเป็น สิบเอ็ด คนแรกในเกมนัดแรกก็จริงอยู่ครับ แต่มาถึงเกมที่สองครับ ศุภณัฐมีชื่อเป็นตัวสำรอง แต่ไม่ได้ลงครับ หลังจากนั้นนัดที่สามครับ ไม่มีชื่อแม้กระทั่งตัวสำรองครับ มันเกิดอะไรขึ้นครับ จะบอกว่าศุภณัฐเจ็บก็ไม่ใช่นะฮะ มีอย่างเดียวเลยครับ เขาเล่นไม่เข้าตาโค้ชนั่นเองครับ ทำให้อนาคตของศุภณัฐกับ โอ เอช ลูเวนนั้นค่อนข้างจะระส่ำระสายนะครับ ตอนนี้อย่างเดียวเลยครับ ที่จะแนะนำศุภณัฐได้คืออดทนมุ่งมั่นนะครับ อดทนมุ่งมั่น และรอคอยโอกาสของตัวเองนะครับ ทำให้ดีที่สุดครับ เพราะว่ามันคือเอฟเฟกต์จากการที่ โอ เอช ลูเวน ปล่อยศุภณัฐมาช่วยทีมชาติไทยครับ แต่ว่าแต่แต่แต่นะฮะทำให้ทีมชาติไทยตกรอบฟุตบอลโลกครับ โค้ชเขาก็เลยมองว่าด้วยเหตุนี้แหละนะฮะ ศุภณัฐไม่สามารถช่วยทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบต่อไปของฟุตบอลโลกได้ มันไม่เพียงพอสำหรับการพิสูจน์ฝีเท้าครับ เอฟเฟกต์แรงมากเลยครับ ในเรื่องนี้เองครับ แฟนบอลเขาก็มาให้ความเห็นว่าตัวเล็กความแข็งแกร่งไม่พอ สอง การจบสกอร์ยังไม่คม ท่านหนึ่งบอกว่าพวกเขาระดับโลกทั้งนั้นจะสู้เขาได้อย่างไร ท่านต่อมาบอกซ้อมเก่งมากนะครับ ท่านต่อมาบอกเป็นกำลังใจสู้ๆนะครับ แอดมินก็ขอให้เป็นกำลังใจกับศุภณัฐนะฮะสู้ๆแล้วกัน เป็นรอคอยโอกาสนะครับ เมื่อถึงคราวของฟุตบอลโลกวนมาใหม่นะครับ ต้องทำให้ได้นะ พาทีมชาติไทยเข้ารอบไปให้ได้นะฮะมันจะต้องเป็นที่ยอมรับแบบเป็นรูปธรรมมากกว่านี้ครับ สู้ๆครับ ศุภณัฐอย่าว่าแต่ศุภณัฐที่มาจากชาติเล็กๆอย่างชาติไทยเลยครับคุณผู้ชม แม้กระทั่งมุซาชิซูซูกิ อดีตทีมชาติญี่ปุ่น ยู ยี่สิบสาม ที่เคยยิงใส่ทีมชาติไทยถึงสองเม็ด เมื่อครั้งคัดเลือกฟุตบอลโอลิมปิกที่ทีมซิโก้เป็นกุนซืออยู่ในขณะนั้นครับชนะทีมชาติไทยไปถึง สี่ ประตูต่อศูนย์ โดยที่ทีมชาติไทยนั้นซัดไม่ได้เลยสักประตูนะฮะ ขนาดว่ามาจากชาติใหญ่อย่างญี่ปุ่นนะครับ ไปเปิดตัวอย่างอลังการกับสโมสรเบียร์ช็อตแห่งลีกเบลเยียมนะฮะ แต่ผลงานอลังงอมากครับ ทำให้ตัวเขาต้องระหกระเหินกลับญี่ปุ่น เจลีกแทบไม่ทันครับ แล้วต้องย้ายมาอยู่กัมบะโอซาก้า ผลงานก็ยังลุ่มๆดอนๆนะครับ เบียดตัวจริงเขาก็ยังไม่ได้ สุดท้ายกลับมาอยู่ที่สโมสรเดิมครับ คือคอนซาโดเลซัปโปโร ซึ่งทุกวันนี้เขาก็ยังเป็นตัวสำรองบ้าง เป็นตัวจริงบ้าง สำรองบ้าง ตัวจริงบ้าง สลับไปสลับมาอยู่อย่างนี้แหละครับ โอ้โห รสชาติเล็กๆอย่างชาติไทยจะไปเหลืออะไรล่ะครับคุณผู้ชม อ่ะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ศุภณัฐเหมือนตาอีกครั้งครับ เอาละครับ ข่าวคนน้องผ่านไป ข่าวคนพี่ผ่านมาครับ เช็คศุภโชคสารชาติครับ กลับมาซ้อมกับซัปโปโรได้แล้วนะครับ เรียกความฟิตได้ดีทีเดียวครับ และพร้อมจะคืนสนามในวันที่ สิบหก นี้เลยนะครับ คือวันพรุ่งนี้นั่นเองครับ คุณผู้ชมเฝ้าลุ้นหน้าจอทีวีได้เลยศุภโชคสารชาติ จะกลับมาลงสนามอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากบาดเจ็บไปร่วมกว่า สอง เดือนแล้ว จากเกมจากการที่มาช่วยทีมชาติไทยเอาชนะสิงคโปร์ไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่งในเกมนั้นนะครับ และศุภโชคก็มีอาการบาดเจ็บนะฮะในเกมนั้น จนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกครับ แต่คนที่ลงมาแทนนั้นก็คืออิรฟานดอร้อนเองครับ ศุภโชคครับ ถือว่าในเกมวันนั้นครับ ผมให้คะแนนเนี่ยสิบเต็มสิบเลยครับ ไม่รู้จะหักอะไรครับ คือแกแบก แบกแล้วแบกอีก แบกจนหลังแทบหักนะฮะ แต่มันทำได้แค่นี้จริงๆครับ เพราะว่าบอลเล่นคนเดียวไม่ได้ครับ บอลต้องเล่นทีมครับ และทุกคนต้องช่วยกันทั้ง สิบเอ็ด คนครับ ไม่งั้นไม่รอดครับ สุดท้ายครับ ทีมชาติไทยครับไปไม่ถึงฝั่งฝันครับ รออีกสี่ปีครับคุณผู้ชมนะฮะ แล้วก็ขอใจช่วยศุภโชคสารชาตินะครับ ให้กลับมาลงสนามในวันพรุ่งนี้ แฟนฟุตบอลชาวไทยครับ ตั้งหน้าตั้งตารอดูอยู่ครับ ในโอกาสนี้ครับ แฟนฟุตบอลก็เข้ามาให้คอมเมนต์บอกว่าถ้าเช็คยิงได้เยอะๆอาจช่วยทีมรอดตกชั้นได้ เพราะซัปโปโรหลังรั่วมาก โอกาสตกชั้นตอนนี้สูงแบบน่ากังวล ซัปโปโรอยู่ท้ายตาราง ห่างจากรองบ๊วยตั้ง สิบสอง คะแนน โอ้โห ยากนะ ยากนะ ท่านต่อมาบอกตกชั้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ต้องรอลุ้นฮะ แต่ สิบสอง คะแนนนี้ถือว่ามันยากมากๆนะครับ ที่จะไล่กลับไปอยู่ในโซนกลางตารางได้นะครับ แล้วเหลือเกมเตะอีกไม่กี่เกมเท่านั้น สำหรับโปรแกรมของซัปโปโรครับ จะเล่นในบ้านพบกับซางันโทสึในวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้ครับ เวลา ห้าโมงครึ่ง เป็นนัดที่ ยี่สิบเจ็ด ของฤดูกาลในฟุตบอลเจลีกหนึ่งครับ ซึ่งสถิติของทั้งสองทีมนะฮะ แปด เกมหลังสุดในฟุตบอลลีกสูงสุดนะฮะ ซอนซาโดเลซัปโปโรนั้นไม่สามารถเอาชนะซางันโทสึได้เลยครับ โดยเสมอไปถึง สี่ นัด แล้วก็แพ้ สี่ นัดครับ ที่สำคัญครับ เลกแรกที่พบกับซัปโปโร แพ้ซางันโทสึไปอย่างขาดลอยครับ ศูนย์ประตูต่อสี่ฮะ ก็รอลุ้นชื่อของศุภโชคสารชาติได้ครับ มาปิดท้ายที่ข่าวทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ ชุดบลูล็อกนะครับ ขณะนี้ก็เดินทางกลับมาจากประเทศญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ในการทัวร์ญี่ปุ่นก็ผลงานดีครับ เอาชนะไปถึง สอง เกมนะครับ แล้วไปแพ้ หนึ่ง เกม สรุปชนะ สอง แพ้ หนึ่ง ครับ ถือว่าไม่เลวครับ เอาชนะทีมญี่ปุ่นได้ทั้งสองนัด ถือว่าเก่งครับ เก่งครับ แล้วก็เดินทางกลับถึงประเทศไทยแล้วฮะ แล้วก็จากนั้นครับ เขาก็ลงฝึกซ้อมทันทีครับ ที่สนามอะคาเดมี่ของบุรีรัมย์นะครับ ที่บางบ่อสมุทรปราการครับ จากภาพการฝึกซ้อมนะครับ ก็แปลกใจอยู่อย่างหนึ่งครับ ไม่เห็นเอเมอร์สันเปเรล่านะครับ คุมทีมซ้อมอยู่ที่ข้างสนาม ไม่รู้ว่า โดนเด้งไปหรือยังไม่รู้นะฮะเพราะว่าแฟนบอลเขาเสียดทานมาเยอะเหลือเกินนะฮะจากผลงานอาเซียนคัพที่ผ่านมานะครับไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่ครับโดยการฝึกซ้อมครับณัฐพงษ์ไทยศรีครับผู้เล่นจากสโมสรจามจุรียูไนเต็ดก็เผยถึงความรู้สึกในการติดทีมชาติไทยครั้งแรกครับโดยบอกว่าเห็นเพื่อนๆเล่นในชิงแชมป์อาเซียน ก็รู้สึกประทับใจครับหลายคนติดทีมชาติครั้งแรกทุกคนช่วยกันสู้ตลอด เก้าสิบ นาทีถึงผลงานเราอาจจะไม่ได้จบด้วยการเป็นแชมป์แต่ก็สามารถเข้าชิงได้ก็ถือว่า ทำได้ตามเป้าหมายเบื้องต้นของทีมครับส่วนตัวผมรู้สึกดีใจมากครับที่กำลังจะมีส่วนร่วมกับทีมชาติไทยชุดนี้ ภูมิใจในตัวเองจนพูดไม่ถูกเหมือนกันอาจจะมีกังวลเรื่องของผลงานในอนาคตบ้าง แต่ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดครับการไปเจอทีมเก่งๆที่เกาหลีใต้เราก็อยากจะลงเล่นครับ อยากจะพิสูจน์ฝีเท้า ว่าเรากับทีมระดับโลกมันเป็นอย่างไรก็หวังว่าจะมีโอกาสได้ลองสู้ดูครับก็ฝากเป็นกำลังใจพวกเราทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ ด้วยนะครับเราจะทำผลงานให้ดีที่สุดเพื่อแฟนบอลชาวไทยครับนั่นคือคำสัมภาษณ์ของน้องนันทพงษ์ไทยศรีนะครับโอเคสำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทยในการไปทัวร์เกาหลีใต้นะฮะเริ่มที่วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมครับพบกับเจ้าภาพทีมชาติเกาหลีใต้ในเวลา ห้าโมงครึ่งครับจากนั้นวันที่ สามสิบ สิงหาคมพบกับทีมชาติอินโดนีเซียครับก็จะได้ล้างตาอีกครั้งนะฮะเวลาบ่ายสองโมงสุดท้ายครับ วันที่หนึ่งกันยายนครับพบกับทีมระดับโลกอย่างทีมชาติอาร์เจนตินา คู่นี้แหละนะครับน่าดูน่าชมอย่างยิ่งครับว่าเรากับอาร์เจนตินานั้นจะห่างกันขนาดไหนครับจากนั้นแฟนบอลคอมเมนต์เข้ามาครับบอกว่าทีมบุรีรัมย์หรือทีม ยู ยี่สิบ ไทยแลนด์ เอาดีๆเด็กทั่วประเทศยังมีดีกว่านี้อีกเยอะหารือยังอย่าเพิ่งแซวเลยครับผมเพราะว่าตอนนี้นะครับสมาคมฟุตบอลนะครับกำลังถังแตกครับใช้หนี้กันไม่หวาดไม่ไหวนะครับตอนนี้ฮะยังไงต้องให้สโมสรช่วยไปก่อนครับท่านต่อมาบอกหาโค้ชที่ยืนระบบหลังสี่เถอะ หลังสามมันไม่ไหวจริงๆลองดูครับ ท่านต่อมาบอกว่าบุรีรัมย์ ยู ยี่สิบ ในนามทีมชาตินักเตะเดิมๆระบบเดิมโค้ชเดิมคนไม่ต้องเดาท่านต่อมาบอกเอราวัณมาวันไหนครับ บอกตรงนี้เลยนะครับว่าเอราวัณกานิเย่ไม่มาครับเพราะว่า สโมสรไม่ปล่อยครับด้วยเหตุผลก็คือไม่ตรงกับปฏิทินฟีฟ่าเดย์นั่นแหละครับผมส่วนวันคัดเลือกชิงแชมป์เอเชียนะฮะมาแน่นอนครับเอราวัณกานิเย่ถ้าไม่เจ็บไม่ไข้ก่อนนะฮะ เราจะได้เห็นฝีเท้าของ น้องเอราวัณกานิเย่อีกครั้งหนึ่งครับถ้าหนอมาบอกเรื่องณัฐกิจโพสีมาเข้าแคมป์อีกคนด้วยได้ไหมณัฐกิจอ๋อณัฐกิจโพสีอยู่สิบเจ็ดใช่ไหมครับน่าจะได้นะครับถ้าแต่ว่ามันจะแบกอายุเกินไปหรือเปล่านะฮะ อ่ะ ลองดูอีกทีนะฮะ ท่านต่อมาบอก เอ เอฟ เอฟ บอกเจอแต่ทีมตั้งรับเลยเล่นไม่ดี ครั้งนี้เจอทีมบุกจะหมดข้ออ้างละฮะ จะมีข้ออ้างอะไรมาอ้างอีกไหมครับ ลองดูครับ ลองดูครับ โอเคครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องตี๋ปั้นเพจนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ